ฮัลโหล ตื่น ตื่นแล้ว ลุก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 มาวิ่ง ขนุนสีดำ มะขามสีขาว วิธีจำนะครับ ขนุนสีดำ มะขามสีขาวนะวิธีจำนะครับ ใช่ไหมมะขาม มะขาม มะขาม ขนุน ขนุนเขียวอะไรกันเนาะ ขนุนสีดำ มะขามสีขาวฮะ เคี้ยวอะไรครับ เคี้ยวอะไรกรอบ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 อือ อือหืออือหืออือหือ เคี้ยวอะไรเนาะ <laughs> เคี้ยวอะไรอ่ะ เคี้ยวอะไร เดี๋ยววันนี้เราก็มารอใส่บาตรกันเหมือนเดิมนะครับ
ต้องแบนมอเตอร์ไซค์ไปซื้อนะคะ
ขนุนสีดำ มะขามสีขาว วิธีจำนะครับ ขนุนสีดำ มะขามสีขาวนะฮะ น้องๆน่ารักมากเลยนะฮะ เจ้านิน ไหนนิกกี้ไปไหนเจ้านิน
โตจะเข้าท่าน และพี่น้องชาวบ้านกกอกของเรา
อ่ะผู้ใหญ่บ้านประกาศฟังแป๊บหนึ่งนะฮะ
ครับในวันนี้นะครับทางป่าไม้นะครับ
อืม
สำนักเจ็ดนะครับ
อืม
ป่าไม้สำนักเจ็ดขอนแก่น
อืมฟัง
นะครับเป็นที่ออกมา เก็บตกนะครับเก็บตกเกี่ยวกับ บัญชีแนวเขตนะครับที่ทำกินนะครับ ในแผนที่นะครับ ถ้าผู้ใดบ่ชัดเจนนะครับจะมันตกหล่น นะครับ ตกหล่นหรือว่าตกเสียหายนะครับ ก็สามารถนะครับที่จะพาเพื่อนนะครับไปเบิ่งนะครับหน้าที่ได้ นะครับหลังจากเบิ่งอยู่ในแผนที่นะครับ ถ้าเบิ่งอยู่ในแผนที่แล้วมันบ่ชัดเจนนะครับ สำหรับผู้ที่ ยังข้องใจนะครับเกี่ยวกับเนื้อที่ นะครับแต่ในมื้อนี้นะครับเพิ่นนัดนะครับคือเก่าเหมือนเดิมนะครับที่ศาลา ประชาคมอยู่วัดนะครับเวลาก็9 โมงเป็นต้นไปนะครับ เพื่อเพิ่นที่เดินทางนะครับออกมาไปขอนแก่นนะครับ 9 โมงเป็นต้นไปกับ ผู้ที่นะครับยังบ่ทันได้ที่แนวเขตนะครับ ที่ทำกิน นะครับระหว่างอยู่ในป่าสงวนนะครับ อยู่ในป่าสงวนนะครับที่ยังบนได้สี่รางวัดนะครับในเมื่อกี้นี้นะครับในรอบที่ผ่านมานะครับ สำหรับหลักฐาน ก็คือบัตรสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านนะครับ เวลาเพิ่นมาก็เดี๋ยวผมจะแจ้งประชาสัมพันธ์อีกรอบนะครับ สำหรับเรื่องที่สองนะครับก็ในมื้อนี้นะครับ ทางธกส.นะครับก็จะออกมาทำธุรกรรมนะครับ ทำธุรกรรมนะครับนอกพื้นที่นะครับก็เพิ่นนัดหมายนะครับอยู่เทศบาลตำบลนะครับ เทศบาลหลังไม้นะครับตำบลกกตูมนะครับ ก็เพิ่นออกมาเฮ็ดธุรกรรมนะครับเกี่ยวกับการเบิกการถอนนะครับ เบิกจ่าย นะครับพักชำระหนี้นะครับ พักชำระหนี้นะครับเนื่องจาก มีปัญหาเกี่ยวกับโควิดนะครับ เพิ่นออกมาให้บริการนะครับ ถ้าผู้ใดไปใช้บริการนะครับก็1บัตรประจำตัวประชาชน2สมุดเหลืองนะครับ ไปใช้บริการได้เลยนะครับผู้ใดที่ต้องการนะครับที่จะ เข้าร่วมโครงการนะครับพักชำระหนี้นะครับ อยู่เทศบาลนะครับจะแจ้งนะครับกลุ่มสมาชิก นะครับธกส.นะครับบ้านกกอกของเฮานะครับ ไปใช้บริการนะครับธุรกรรมนะครับเกี่ยวกับงานธกส.นะครับก็ขอเชิญเลย นะครับก็เริ่มตั้งแต่ 8:30 นนะครับเป็นต้นไปนะครับอยู่สำนักงานเทศบาล หลังใหม่นะครับ กับผู้ที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี่นะครับอยากไปให้บริการนะครับก็ดีกว่าไปอำเภอ นะครับเพราะว่า ไปนี่ก็20 โลนะครับไปอำเภอมันก็51 กิโลนะครับจากวัดเราไป ก็จะออกมานะครับ ให้ ใช้บริการนะครับเกี่ยวกับธุรกรรมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบิกจ่ายถอนบัตร ATM นะครับ กับพักชำระหนี้นะครับ สำหรับเรื่องที่3นะครับเมื่อวานนี้ผมก็ได้รับหนังสือนะครับจากพัสดีอำเภอนะครับ ในห่วงนี้นะครับก็เป็นเดือน กันยายนแล้วนะครับใกล้ที่ถึงเดือนธันวานะครับก็มีหมายนัด นะครับ สำหรับนะครับชายไทยนะครับที่เกิด
นะครับผม ก็เป็นเรื่องที่ ทุกท่านน่าจะได้ยินแล้วนะ ผู้ใหญ่ประกาศเมื่อสักครู่นะครับผม
พุทธศักราช 2507นะครับ
นะฮะเรื่องแรกก็ เรื่องที่จะมีนะป่าไม้นะฮะ สำนักงานป่าไม้เขตนะฮะ
ภูมิลำเนาอยู่ใน
จากขอนแก่นนะจะมาวัดพื้นที่
พื้นที่ อำเภอดงหลวง
ที่ของชาวบ้านนะใครที่ยังไม่มีเอกสารสิทธิ์นะฮะ
ไปตั้งแต่ต้น ก็ลงบัญชีพระ
ในเรื่องของที่ดินนะครับทางป่าไม้เขตขอนแก่นก็จะมาทำการวัดให้นะครับผม
ลง จากอำเภอดงหลวง ได้เป็น
เรื่องที่สองก็เรื่องที่ธกส.นะฮะ ธกส.จะออกมาบริการนะในเรื่องของการ ใช้นะฮะ ไม่ใช่ใช้เขาเรียกว่าอะไรนะพักชำระหนี้นะฮะให้ไปยื่นเรื่องพักชำระหนี้นะฮะ หลักๆก็2เรื่องนี้นะฮะเรื่องที่3ก็เป็นเรื่องของการเกณฑ์ทหารนะครับผมนะฮะ ก็ถือว่ามาอยู่ที่นี่ก็ขอให้ได้รับรู้นะเรื่องราว ที่มันเกิดขึ้นในหมู่บ้านเนาะนะครับจะได้ เรียกว่าคือรู้ไว้ไม่เสียหายนะรู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามนะครับ นี่นะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะ คร่าวๆประมาณนี้นะพาทุกท่านมาชมความงามขององค์ปู่กันต่อนะฮะ รับพรกันแต่เช้าเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มีทะเลหมอกนะฮะแต่ว่าไม่ค่อยเยอะมากนะฮะมองเห็นบางๆจางๆนะครับผมนะ เดี๋ยวอ่านข้อความให้นะครับ แอดมินน้อยชมโฆษณาจบหรือยังฮะคุณเสงนะส่งหัวใจมาคุณER Good Morning ครับผม คุณอัญชลีนะสวัสดียามเช้านะคุณชัยนรงค์ Channel นะสวัสดีครับแอดเสือสวัสดีครับ สวัสดีค่ะเสือนะกดให้2เครื่องเลยค่ะขอบพระคุณครับขอบคุณครับผมนะ คุณรุ่งนภานะสวัสดีแอดเสือสวัสดีครับคุณยุทธพงศ์จากสระบุรีนะกดให้แล้วครับรับชมจากสระบุรีนะผมคุณภัทรมนสวัสดียามเช้าสวัสดีครับ คุณวานนะครับผมนะสวัสดีครับน้องเสือสวัสดีครับ เรื่องที่3ที่ผู้ใหญ่กำลังประกาศนะฮะ ก็เป็นเรื่อง เกณฑ์ทหารนะครับผมนะฮะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์นะครับนะฮะฝากทุกท่านช่วยกดไลค์หนึ่งนะอย่างแรกเลยคือ1กดไลค์นะครับ2นะฮะดูโฆษณานะฮะจะดูแบบยาวๆหรือจะดูแล้วข้ามก็ได้นะ <laughs> 3นะพูดคุยทักทายส่งหัวใจมาให้กันนะครับผมขอหัวใจ3ดวง3ดวง3ดวงนะ4ล่าสุดเพิ่มเติมแล้วนะฮะ4นะฮะคือกระโดดไปกดติดตามช่องน้องใหม่เสือพามานะฮะ กระโดดไปหาช่องน้องใหม่เสือพามาด้วยนะครับ